การกลับมาครั้งนี้เขาต้องการที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับเรา หรือว่าเขาแค่เหงาอยากจะหาคนคุย ลองมาเช็คกันนะคะ ใครที่เจอสถานการณ์คนเก่าวนเวียนติดต่อกลับมา เนี่ยจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันซิว่า กลับมาทำไม โอ้ พลังงานไพ่ดีมาก ขอดีเรื่อยๆนะ โอเคค่ะ นะ เป็นการวนเวียนกลับมาของคนเก่านะคะ คำถามกลับมาอยากจะกลับมาคบกันหรือเปล่า หรือว่าแค่เหงาอยากจะแค่หาคนคุย โอเคค่ะ สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือเขาไม่ได้กลับมาเพราะเหงาค่ะ ต่อให้เขาไม่ทักกลับมาหาคุณ เขาก็สามารถที่จะมีวิธีที่ทำให้เขาไม่เบื่อไม่เหงา คือบางคนน่ะเขาก็มีสิ่งอื่นให้เขาโฟกัส อย่างบางคนโฟกัสเรื่องการงานนะคะ บางคนโฟกัสในเรื่องกิจกรรมต่างๆ วัยเรียนก็จะโฟกัสในเรื่องของการเรียน เขามีวิธีทำให้เขาอะสนุกสนานในชีวิตของเขาได้นะ สนุกกับเพื่อน สนุกกับกิจกรรม หรือสนุกกับครอบครัว ดังนั้นการกลับมาของเขาจึงไม่ได้มองว่าเป็น เป็นเพราะแค่เหงาอะนะคะ ก็ดูไพ่ทั้งแปดใบเนี่ย มันไม่มีไพ่ที่อยู่ในอารมณ์เหงาเลยนะคะ อันนี้ก็ดูวุ่นวาย มีอะไรหลายอย่างต้องทำ เพราะไพ่สองเหรียญขยาย ขยายด้วยไพ่ราชาไม้ และไพ่ เอ่อ อันนี้คืออัศวินไม้ เป็นไพ่กิจกรรมไง ก็มองว่าเขาอะมีหลายสิ่งที่ต้องโฟกัส หลายสิ่งที่ต้องทำ ก็ดูยุ่ง ตัดเรื่องเหงาไปได้เลย แต่การติดต่อกลับมาของเขาครั้งนี้ อยากกลับมาคบกันเป็นแฟนหรือยัง เอาตรงนะคะ คือเขารู้สึกว่าเขายังอยากที่จะมีคุณในชีวิต ยังไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะ ก่อนหน้านั้นน่ะมีมาส่อง มาส่องแล้วอ่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะกลับเข้ามาพูดคุย ถ้ามีอะไรที่แบบเหมือนทำผิดอ่ะ ก็อยากจะขอโทษ แต่ถ้ามีอะไรที่แบบเหมือนไม่เข้าใจกัน ก็อยากจะมาเคลียร์ใจนะคะ คือตัวเขาก็ยังรักแหละ แล้วก็ยังไม่ได้ move on จากคุณนะคะ เอ่อ ทีนี้มีแนวโน้มไหมอะที่กลับมาจะได้กลับไปคบกันอีก มีโอกาสนะคะ มีโอกาสแต่ว่าใจเย็นๆนะคะ ไพ่สิบถ้วยกับไพ่ The Sun นะคะ มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่ทีนี้ไพ่ปิดจบไพ่ราชาถ้วยกับไพ่เจ็ดดาบอะ จะเป็นพลังงานของไพ่ที่แบบดูไปก่อนนะคะ อย่าใจร้อน อาจจะกลับมาลองคุยกัน กลับมาลองเคลียร์ปัญหาเก่าๆนะคะ แล้วก็มาลอง มาลองกันอีกสักตั้งซิ ปรับตัวเข้าหากัน ค่อยเป็นค่อยไป อาจจะเริ่มมาจากลองกลับมาคุยกันแบบเพื่อน แล้วก็ขยับไปแบบลองลองศึกษากันแบบดูใจแบบคนคุยนะคะ ถ้าโอเค ถ้า step นี้ผ่านแล้วเราก็ค่อยเลื่อนขั้นขึ้นไปอีก กลับมาคบกันเป็นแฟนนะคะ เพราะไพ่ใบนี้ก็คือเขาก็ยังมีอาการลังเลอยู่นะคะ ยังมีอาการลังเลอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็มีเรื่องอื่นที่เขาต้องโฟกัสเหมือนกันนะ มันไม่ใช่แค่จะมาโฟกัสเรื่องความรักได้ตลอดเวลานะ อย่างน้อยๆก็เห็นนะสิบถ้วยกับ The Sun เนี่ยก็มองว่ามันมีโอกาสได้กลับมาคบกัน เพียงแต่ว่าไม่ใช่กลับมาครั้งนี้คุยกันปุ๊บคบกันเลยไหมเออยังไม่ขนาดนั้นนะคะเนาะซึ่งไอ้เรื่องเหงาอ่ะก็ตัดออกไปนะคะใบต่อมา เขาก็ยังเห็นคุณค่าในตัวคุณ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาอ่ะจะมีประเด็นปัญหาสะสมนะคะ เหนื่อยกันมาเยอะบางกรณีก็คือรักๆเลิกๆไปไปกลับๆหรือบางกรณีนะก็เป็นในเรื่องของมีปัญหากันสะสมเหนื่อยกันมากี่ครั้ง พยายามที่จะแก้ไขแล้ว แต่ก็ยังวนเวียนกลับไปเป็นปัญหาเดิมๆ แต่เขาก็ยังมีความเชื่อนะคะ ยังมีความเชื่อว่ายังมีโอกาสถ้าได้รับโอกาสจะยังสามารถที่จะกลับมาลองแก้ไขได้ เขายังเห็นแสงสว่างแห่งความหวัง แสงสว่างแห่งความสำเร็จนะคะ เราควรจะลองเปิดใจให้เขาดีไหมอ่ะลองดีไหม สามถ้วย เจ็ดถ้วยนะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้า ใบต่อมาแปดเหรียญ เปิดใจคำว่าเปิดใจในที่นี้หมายถึงว่าคาดหวังไปเลยไหมว่าเนี่ยเราต้องเป็นแฟนยังไม่ถึงขนาดนั้น ให้ลองคุยกับเขาได้ ก็คุยกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ สามถ้วย คุยกับเขาได้ เขากลับมาคุยเราก็คุย แต่ว่าเราก็คุยในลักษณะของเพื่อนนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันน่ะเราก็อย่าเพิ่งรีบตัดสิน อย่าเพิ่งรีบปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ว่า โอเค ฉันน่ะจะคุยแต่กับเธอคนเดียว แล้วก็ไปปิดโอกาสตัวเอง ไพ่บอกว่าคุยกับเขาเป็นเพื่อน แล้วก็เปิดโอกาสให้เรามีสิทธิ์เลือกด้วยนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ครั้งนี้มองว่าคุยได้นะ คุยไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ไม่ปิดโอกาสตัวเอง ความสัมพันธ์มันอาจจะดูนิ่งๆ เรียบๆสม่ำเสมอ แต่มองว่าถ้าเราเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบเพื่อนเนี่ย เราไม่ได้ไปจดจ่ออยู่ที่เขาคนเดียวอ่ะ กระจายกระจายความสนใจนะ ให้เขารู้ว่าเราก็ไม่ได้มีเขาแค่คนเดียว หมายถึงว่าเราไม่ได้แบบไปปักหมุดว่าจะต้องเป็นเขา มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อึดอัด เขาสบายใจนะคะ แล้วมันจะมีโอกาสที่แบบว่า เออ เขาจะเริ่มพิจารณา เริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะ ดูเหมือนว่าเราอ่ะก็เหมือนอาจจะมีคนอื่นๆเข้ามานะ ถ้าเรากับเขาแบบเข้ากันได้ดีขนาดเนี้ย แล้วถ้าเราไปเลือกคนอื่นล่ะ มันจะทำให้เขาเริ่มเก็บข้อมูล เริ่ม เริ่มเพ่งเล็งในการที่อยากที่จะให้ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไปเป็นในรูปแบบแฟน คือรอให้เขาเอ่ยปากก่อนอ่ะเองจะดีกว่านะคะ โอเค ดูซิแล้วมันมีโอกาสไหม ถ้าเราแบบคุยไปเรื่อยๆ มีโอกาสไหมในอนาคตนะ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ จะได้เป็นแฟน โอเค มีโอกาส ไพ่สองถ้วย โอเค ไพ่ดีนะ มีไหม มีโอกาสค่ะ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะตอนนี้เขาก็ยังมีกำแพง เขายังปิดกั้นอยู่ เขายังไม่พร้อมนะคะ ไม่ใช่แค่ไม่พร้อมกับเรา ใครเข้ามาเขาก็ยังไม่พร้อม แต่ถ้าเราอดทน อดทนในความสัมพันธ์นี้รอหน่อยนะ แล้วก็พยายามทำตัวเป็น safe zone เนี่ย คุณเห็นไหมคะ เนี่ยเป็น safe zone น้องแมวเขาก็นอนสบายอกสบายใจอยู่ตรงเนี้ย มันมีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันนะคะ แต่ก็ต้องใช้ความอดทนหน่อยนะ เนี่ยอึดถึกทนเลย ถ้าแบบออกแนวแบบว่าใจร้อน อยากจะได้ความสัมพันธ์ชัดเจนเร็วๆ อันนี้ก็คงจะไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับการรอคอยนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดน่ะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ เพราะคุณก็ได้แต่คาดหวัง แล้วคุณก็กลัวว่ามันจะไปผิดหวังเหมือนครั้งก่อนๆไหม เนี่ยคุณคิดมากนะ ไพ่บอกว่าคิดมาก ไพ่บอกว่าฟุ้งซ่าน เนี่ยมันก็แปลกดีอะ ไพ่แปดดาบห้าถ้วย เก้า เก้าดาบ แล้วก็ไพ่ เอ่อ ไพ่ใบเนี้ย High Priestess อะ มันจะเป็นในพลังงานของคนที่ เอ่อ เรามีคำถามมาว่า เปิดใจให้เขาดีไหม เขาจะทำให้เราเสียใจอีกครั้งไหม เขาจะไปต่อกับเราแบบในรูปแบบไหน คือมันเป็นไพ่บอกว่าคิดมากนะคะ คิดมาก แล้วก็เป็นไพ่ที่แบบทำให้อารมณ์เราสวิง อารมณ์แปรปรวน บางกรณีคือเป็นแบบเหมือนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เหมือนไบโพล่า หรืออารมณ์แบบฮอร์โมนแปรปรวนไปเลย เนี่ยคิดมากฮอร์โมนแปรปรวน เพราะ เพราะว่าเราอะมัวแต่ไปมองอดีต มองสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้น ก็คือมองในเหตุการณ์ที่เขาเคยทิ้งเราไป เขาเคยเลิกกับเราไปนะคะ เราไปยึดติดกับอดีต เราเห็นแต่ด้านที่มันผิดหวังไง เราไม่เคยมองอีกด้านหนึ่ง ด้านดีๆ เนี่ย ด้านที่เขาดีกับเรา เราไม่เคยมองไงนะคะ ดังนั้นเราจะเหมือนผูกติดตัวเองอยู่กับความกลัว จนเราไม่กล้า จนเราไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เห็นไม่ต้องไปคิดอะไรมาก คุยไปเลยค่ะ คุยแบบเพื่อน ไม่ต้องสงสัยว่ากลับมาทำไม จะเป็นแฟนกันไหม โอเค เราก็ใช้ชีวิตของเราไปปกตินะคะ ใครเข้ามาเราก็เปิดโอกาสให้เราเห็นไหมเนี่ย สองไม้เท้ากับสามเหรียญเนี่ย มีตัวเลือกเนี่ย มี มีสองตัวเลือก มีสองตัวเลือก ก็คือเราไม่ปิดโอกาส ถ้าคนมันจะใช่เราไม่ต้องพยายามวิ่งตามยังไงมันก็ใช่ แต่หมอว่าคุณกับเขามีโอกาสใช่เห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไปคุยเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณหรือเขาจะไปคุยกับคนอื่น แต่เนี่ยด้ายแดงมันก็ผูกไว้อะ เออ คนมันจะเป็นคู่ยังไงมันก็เป็นคู่นะคะ ทำตัวแบบเลิศเลิศเชิดเชิดเย่อหยิ่ง เพราะไพ่ใบนี้คือทำตัวเราให้มีดีให้มีคุณค่า ดูสวยดูหล่อ โฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่หน้าที่การงาน ทำตัวเราให้ active กระตือรือร้น ทำตัวเราให้มีเสน่ห์นะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาอ่ะ เขาเหมือนนักล่า เขาจะชอบอะไรที่ perfect เขาชอบอะไรที่เขารู้สึกว่ามันท้าทาย แล้วเขาต้องเป็นฝ่ายล่า เราจะต้องไม่วิ่งตาม ให้เขามีอิสระ แล้วก็ให้เขารู้สึกว่าถ้าเขามัวแต่ปล่อยเราไปนานๆแบบนี้ เขาก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะได้เราไว้ในชีวิตเขา เพราะว่าเราไม่ใช่ของตายไง ทำตัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยชิลปล่อยจอยไปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ